สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เป็นนักพูดที่ดี ต้องเตรียมข้อมูล ทุกท่านครับ คำว่าข้อมูลหรือ information ในภาษาอังกฤษนั้น ในโลกยุคปัจจุบันถือเป็น database ที่สำคัญมากๆเลยนะครับในทุกวิชาชีพ ในขณะเดียวกัน ในบทบาทของการเป็นนักพูด เทคนิคที่ดีนั้นก็คือการมีข้อมูล การที่เรานั้นแสวงหาความรู้ที่หลากหลายจากธุรกิจที่เราทำสิ่งที่เราจะสื่อผู้คนที่เราจะติดต่อถือเป็นสิ่งที่ดี การมีองค์ความรู้ที่ล้อมรอบรอบตัวเรา สิ่งหนึ่งที่เราต้องพึงระวังคืออย่าอวดรู้ แต่ต้องทรงภูมิพร้อมที่จะมีความรู้ การหมั่นศึกษา แนวทางต่างๆตลอดเวลาถือเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติ และแน่นอนครับ ผู้พูดที่ดีจะเป็นผู้รู้จริงในสิ่งที่พูด อันตรายสูงสุดของนักพูดคือการพูดในสิ่งที่ตัวเองนั้นรู้ไม่จริง ถือเป็นการหลอกตนเองที่น่ากลัว ต่อมาครับ ผ่านการอบรมฝึกฝนผ่านการเรียนรู้มีประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นๆที่จะพูด โดยมีสื่อที่ใช้ประกอบการพูดแต่ไม่ควรตกเป็นทาสของสื่อ องค์ประกอบที่ดีนั่นคือใช้เป็นเพียงองค์ประกอบจริงๆนักพูดที่ดีมักพูดสิ่งที่ไม่มีในสไลด์ ต่อมาครับเราต้องทราบถึงวัตถุประสงค์หรือหัวข้อในการพูดเพื่อที่จะนำเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไปยังผู้ฟังได้อย่างตรงประเด็นแน่นอนครับเราต้องทราบว่าเราจะพูดให้ใครฟัง สิ่งสำคัญก็คือเนื้อหาที่จะพูดนี่แหละครับฉะนั้นเนื้อหาที่ดีมีความหลากหลายทันสมัยทันยุคทันสมัยไม่ตกข่าวไม่เอานะครับไม่เป็นเรื่องที่ล้าสมัยหรือตกยุคไปแล้วนี่แหละครับสิ่งสำคัญจึงต้องมาจากการศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้ด้วยการอ่านนะครับดังนั้นข้อมูลที่ดีจะทำให้มีการพูด งดงามจะทำให้การพูดในครั้งนั้นๆได้รับการชื่นชมไหวพริบปฏิภาณถือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆและแน่นอนครับนี่คือนักพูดที่ดีต้องเตรียมข้อมูล วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ